น้องก็เบิ่งพ่อพันธุ์งัวงามอีกตัวหนึ่งครับ โทษนะครับ พี่ครับพ่อพันธุ์งัวตัวนี้ไม่ซื้อมาไหนครับ
ขุนแผนครับ
ขุนแผน ของมาใส่ครับ
มาแต่แถวอำเภอสว่างครับ
สว่างแดนดิน
สว่างวีระวงศ์ครับ
สว่างหรือว่างหวะ
ครับอำเภอสว่างวีระวงศ์นะครับ
<laughs> จัง จังหวัดใดครับ
อุบลธานีนะครับ
อุบลอยู่ครับครับ
ครับ นี่รับโคมโตจริงนะครับ
เอ่อเอ่อท่านท่านได้รีดน้ำเชื่อเนาะ
ย่างย่างย่างครับเป็นงัวโคมโตนะครับ
ครับ ครับว่าคมตัวสายเซิง
สายเสื่องสายเสื่องครับ
<laughs> สายเซิง
งัวเลือดลอยสายเสื่อง
เอาเรือนลายพ่อพ่อคนทางไหนครับพ่อ
เพราะว่าเป็น smoking gun นะครับ
smoking gun
ครับ สายแม่นี่จะเป็นผู้มาดอนะครับเจ้าสันทัด
อ๋อโทบดอครับ
ครับ
แม่โทบดอ
เป็นงัวโคมโต
ผลงานเป็นไงนะครับนี่
ผลงานกับเสื่องเพิ่งเสื่องในยี่สิบโตนะครับ
ฮะ โอ้
กำลังโคมโตเลยยี่สิบโตนะครับ
อ๋อแต่ว่าท่านท่านท่านได้เห็นออกมาแลนนั่นป่ะครับ
ย่างย่างครับเพราะว่าอยู่ฟาร์มมีอยู่สองโตนะครับมีตัวหนึ่งเห็นผลงานนะครับอายเพิ่นจะเป็น
ครับผม อ๋อครับผม
เป็นสายของ เอส จี นะครับ เอส
อ๋อ
จี
เอจี
หนึ่งหนึ่งหกนะครับ
อ๋อเอจีเดนโฮครับ
ครับ ฝากติดตามนี้นะครับ
อ่าโอ้ย <laughs> พี่เขย
อีกดื้อเนี่ย
ขึ้นรอคิดด้วยครับน้องว่าเนี่ยขุนแผนเจ้าขุนแผนนะพี่น้อง
ครับขุนแผนรับผสมโตนะครับ
ครับ
ท่านพี่น้องอยากกันชมกับจังติดต่อได้นะครับ
ครับมีเบอร์ติดต่อป่ะครับผม
มีอยู่ครับ เบอร์ศูนย์แปดเก้านะครับ
ครับ
สองแปดหก
สองแปดหก
แปดสามแปดเก้าครับ
อ่าผสมอ่าบริเวณใกล้เคียงหรือว่าข้ามจังหวัดได้บ่
อยู่อำเภอครับเฉพาะอำเภอ
เฉพาะอำเภอ
สว่างวีระวงศ์นะครับเขตสว่างวีระวงศ์นะครับ
สว่างวีระวงศ์นะครับอ่า
ครับ
ผสมเท่าไรเท่าไหร่ครับ
พันพันหนึ่งก็พันหานะครับ
พันหนึ่งกับพันหาแล้วแต่ระยะทางบ่ครับ
ครับ แม่นแม่นครับเริ่มต้นที่พันหนึ่งนะครับ
อ๋อครับ อ่า ก็น่าสนใจได้พี่น้อง เจ้าขุนแผนมิสเตอร์
ครับ
ซี เอช ขุนแผนศูนย์ศูนย์แปด ครับ เดี๋ยว
ครับผม
ครับครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ช่องไหนเนาะครับครับ